สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ฟางจะพามาดูอโกลนีมาที่ฟางตัดยอดชำเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้ฟางชำไว้ในมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใช้แก้วกับขวดน้ำแทนการใช้กระถางนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูการเจริญเติบโตของรากเขาได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นแบบนี้เนาะ เห็นรากเขา อันนี้คือฟางชำไปทั้งหมด เก้า ต้นนะคะ ซึ่งบางต้นรากก็มาละ อย่างนี้ ส่วนบางต้นก็สภาพประมาณนี้ อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็รากดกมากเลย อันนี้คือต้นที่รากมาเยอะนะคะ เจ้าพวกนี้นะคะ คือฟางใช้เวลาชำราวๆสองเดือนนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาเช็ครากแล้วก็จะเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวฟางขอเช็ครากเขาก่อนนะคะ ตื่นเต้นมาก แต่คืออย่างต้นนี้นะคะ คือสองเดือนแล้วเขาก็ไม่ได้เน่าตาย ก็คือฟางก็เลยไม่แน่ใจว่ารากเขามาหรือเปล่า แต่คือจากที่มองตรงนี้ก็คือเขาไม่มีราก ถามว่ามีการเจริญเติบโตไหม ก็เหมือนไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะรากมานะคะ โอเค ส่วนอย่างต้นนี้นะคะ ก็เหมือนกันฟังเช็คแล้วไม่เจอรากนะคะ ส่วนใบเขาก็จะแห้งเหี่ยวแบบนี้นะ อ่า อันนี้คือรากเขากำลังมานะคะ คือระยะเวลาสองเดือนนี่คือใช้เวลานานมากเลย ฟังจะเอาใบเหี่ยวทิ้งให้หมดเลยนะคะ อันนี้ใบเขาไม่สวยแต่ฟางจะดึงทิ้งเลยนะ จะเหลือไว้สามใบ เพราะว่าตรงนี้รากเขาก็มานะคะ อันนี้คือที่เห็นรากของเขานะคะ จากข้างนอก เดี๋ยวมาลองดูว่ารากเขาจะเยอะไหม โอ้ ต้นนี้รากค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วฟางสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ เนี่ยค่ะ เหมือนเขาเป็นหน่อใหม่ขึ้นมา ฟางอาจจะตัดตรงนี้นะคะ มันสามารถขยายได้อีกต้นหนึ่งเลย หน่อนี้ อันนี้ฟางอาจจะตัดแยกนะคะ เรามาดูไฮไลท์ของงานนี้นะคะ อันนี้คือฟางเคยทำคลิปแนะนำไปแล้ว มันคืออโกลนีมาเกล็ดมรกตนะคะ ซึ่งฟางชอบลักษณะใบของเขามาก มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปนี้เขาจะขึ้นมากเลยนะคะ ดูรากเขานะคะ เยอะมาก คือรากเยอะจนแน่นขวดน้ำเลยนะคะ รากเยอะมาก อันนี้ฟางจะไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับรากเขาแล้วนะคะ ฟางจะจับลงกระถางทั้งแบบนี้เลย อีกต้น รากไม่แพ้กัน คือแบบว่า รากแน่นจนเอาออกยากนะ เดี๋ยวฟางขอลิดใบนี้ทิ้งหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาใบเขาเหลือง คือฟางวางแยกเขาไว้นะคะ การโดนแดดโดนน้ำของเขาก็เลยอาจจะไม่ถึงนะคะ ใบเขาก็เลยห่อ เดี๋ยวพอเราจับเขาลงกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสดชื่นขึ้นนะคะ ฟางชำไปทั้งหมด เก้า ต้นนะคะ แล้วก็คือผลที่ได้มาก็คือมีรากออกทุกต้นนะคะ ถือว่า เอ่อ ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ารากเนี่ยอาจจะมามากน้อยไม่เหมือนกัน อันนี้จากที่ฟางสังเกตนะคะ ฟางคิดว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับ สีด้วยหรือเปล่า ต้นที่มีสีเขียวเยอะเนี่ย การสังเคราะห์แสงอะค่ะ การหาอาหารของลำต้นเนี่ยก็จะสูงกว่า กระบวนการสังเคราะห์แสงหรือการหาอาหารของต้นไม้นะคะ ก็คือเขาจะใช้ เอ่อ สีเขียวที่เป็นคลอโรฟิลล์นะคะ ในการ ในการหาอาหาร อย่างอันเนี้ยค่ะ คือเขามีสีอื่นซะเป็นส่วนใหญ่เลยทำให้การหาอาหารของเขาเนี่ย ดีไม่เท่ากับพวกที่เป็นต้นสีเขียวแบบนี้นะคะ รากก็เลย อาจจะมามากน้อยไม่เท่ากัน แต่รากมาก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงจะใช้เวลา ร่วมสองเดือน แต่รากมานี่ก็คือพอเราไปลงกระถางเนี่ยค่ะ เขาก็จะเจริญเติบโตต่อไปนะคะ มาจับใส่กระถางกันเลยนะคะ เดี๋ยวฟางจะใช้ เอ่อ กาบมะพร้าวรองก้นก่อนนะคะ จริงๆแล้วควรจะแช่กาบมะพร้าวสักหน่อยนะคะ เพื่อล้างสารเคมี ที่อยู่ในกาบมะพร้าวนะคะ อันนี้คือฟางแช่ไม่ทันนะคะ ฟางก็จะใส่ไปเลย ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้อาจจะรองก้นไม่หนาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า รากเขาเยอะละ ต้นเขาสูงละ จริงๆถ้าหากระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้ก็ ก็น่าจะดีนะคะ แต่อันนี้คือฟาง ฟางมีแต่กระถางขนาดนี้เนาะ เราก็ใช้วิธีการรองก้นไม่ต้องสูงมาก ส่วนต้นนี้เดี๋ยวฟางจะแยก หน่อเขานะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันสามารถ เอ่อ แยกได้ เพราะเขาเจริญเติบโตคนละส่วนกับตรงนี้เนาะ นี่ฟางจะแยกตรงนี้นะ ฟางก็จะใช้ ใบมีดโกนคมๆนะคะ ตัดเขาเลย ฟางจะตัดแนวนี้นะคะ ได้อีกต้น เพราะว่าที่ฟางเลือกที่จะตัดเพราะว่าเขามีรากเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เขาสามารถเจริญเติบโตไปได้ต่อ นี่ เดี๋ยวทีเนี้ยใบใหม่เขาอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวใบใหม่เขาจะแตกออกมาจากตรงนี้นะคะ นี่คือกาบเขาอะค่ะ กาบเขาเริ่มเปิดแล้ว แล้วเดี๋ยวใบใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ เมื่อกี้ฟางเฉือนผิดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาปูนแดงอัดสักหน่อย เขาก็ไม่เป็นไรละ มันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ารากเขามาเยอะแล้ว เดี๋ยวฟางขอดึงใบนี้ด้วยแล้วกัน เนี่ยค่ะ รากเขาแน่นมากเลย ไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะตาย ยังไงเขาก็รอด เดี๋ยวฟางจะใช้ปูนแดงทาแผลเขานะคะ เดี๋ยวฟางจะทิ้งเขาไว้ให้แห้งสักแป๊บหนึ่งแล้วถึงค่อย จับลงกระถางนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ต้นแม่กันนะคะ เอ่อ ต้นแม่ของฟางเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ต้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้แตกหน่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ อันนี้คือหน่อที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ อย่างต้นนี้ก็มีสองหน่อ อันนี้คือใบกำลังจะเปิด ส่วนอันนี้ก็มีหนึ่งหน่อนะคะ แล้วก็ใบเขาก็เปิดเรียบร้อยแล้ว ก็คือใบนี้ แล้วก็ใบใหม่กำลังจะเปิด ส่วนต้นนี้ก็ ถือว่าแตกค่อนข้างง่ายนะคะ หน่อเขาขึ้นเต็มเลย แล้วก็แตกเป็นใบใหม่กิ่งใหม่ไปหลายกิ่งละ อย่างเช่นอันนี้ก็ใช่นะคะ แล้วก็กิ่งนี้ก็ใช่นะคะ นี่คือหน่อใหม่ที่เขาแตกออกมานะคะ แล้วก็หน่อที่กำลังจะแตกใหม่อีกเพียบเลย ต้นนี้เขาน่าจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความสมบูรณ์มากนะคะ เขาถึงเจริญเติบโตไว ดูจากรากเขาก็เยอะมาก นี่คือรากล้นก้นกระถางแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา ถ้าเปลี่ยนกระถางเนี่ยเขาน่าจะขยายได้ไวกว่านี้นะคะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็หนึ่งหน่อ สองหน่อ แล้วก็หน่อนี้นะคะ ซึ่งหน่อนี้เขาออกใบเรียบร้อยละ สวยมาก แล้วก็กำลังจะเปิดใบอีกหนึ่งใบ มาที่ต้นนี้นะคะ ก็หน่อออกมาเต็มเลย แล้วก็ใบ แตกมาแล้วหนึ่งใบ ลายอาจจะยังมาไม่สุดนะคะ เพื่อนๆสังเกตที่ต้นนี้นะคะ คือใบเขาจะมีความค่อนข้างที่จะเสียหายนะคะ อาจจะเกิดจาก เอ่อ แมลงหรือโรคต่างๆในพืชนะคะ ซึ่งเวลาที่ฟางตัดยอดไม้เพื่อเอาไปชำนะคะ ฟางจะทิ้งใบเอาไว้อย่างน้อย สองถึงสาม ใบนะคะ เอ่อ ธรรมชาติของ พืชนะคะ ก็คือเขาจะใช้ใบ ในการหาอาหารนะคะ ก็คือการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอะ ตัดใบเขาทิ้งไปหมดเลยเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ หาอาหารได้ลำบาก แล้วก็จะไม่มีอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะคะ อันนี้คือ หลักการหาอาหารของพืชนะคะ ฟางเลยจำเป็นต้องทิ้งใบเอาไว้ให้เขา แต่พอหลังจากที่เขาเนี่ยเปิดใบขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วฟางเห็นใบนี้มีอาการที่ไม่ค่อยดีนะคะ ฟางก็ จะทำการ ตัดใบนี้ทิ้งเลย เพราะว่า เอ่อ ใบเขาไม่สมบูรณ์เนี่ย เลยทำให้ต้นไม้เนี่ย เอาพลังงานอะมาเลี้ยงที่ใบนี้เยอะ ดังนั้นในเมื่อใบเขาไม่สมบูรณ์เราก็ ตัดเขาทิ้งได้เลย เพราะว่าเรามีใบใหม่มาทดแทนละ เดี๋ยวอันนี้ฟังฟังจะใช้วิธีการดึงเลยนะคะ อย่างเมื่อกี้คือเนี่ยฟางดึงใบไปหนึ่งใบละ พลังงานที่ไปเลี้ยงใบนู้นน่ะ เขาก็จะมาเลี้ยง ลำต้นเลี้ยงใบที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ จะไปเลี้ยงหน่อตรงนี้ค่ะ คือมันจะได้ไม่ดึงพลังงานกัน เอ่อ คลิปวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง ฟางมีคลิปอะไรใหม่ๆ ฟางจะถ่ายมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ เอ่อ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ